วันนี้เราจะพาไปไขข้อสงสัยเรื่องของการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งว่ามันต่างจากกติกามวยไทยยังไง พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ข้อแรกเลยนะครับ ห้ามจับขาในจังหวะที่คู่ต่อสู้เตะมาคิกบ็อกซิ่งจะไม่มีการเกี่ยวขาสามารถป้องกันได้เท่านั้น ข้อที่ 2 ครับ ออกอาวุธได้แค่ 2 หมัด 2 เท้า และข้อ 3 ครับ ห้ามฟันศอกห้ามล็อกคอตีเข่าอันนี้ผมขอวงเล็บนิดนึงนะ ว่าสามารถล็อกคอตีเข่าได้ แต่ก็ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตีและต้องรีบปล่อย จะถือว่าเป็นการอนุโลมให้ ข้อที่ 4 ครับ ใน ONE เนี่ย มวยไทยจะใส่นวม 4 ออนซ์แบบเปิดนิ้ว แต่คิกบ็อกซิ่งจะใช้เป็นนวมใหญ่ ส่วนเรื่องของขนาดก็อยู่ที่รุ่นของนักชกอีกด้วย และข้อ 5 ครับ การให้คะแนนคิกบ็อกซิ่งต้องออกอาวุธให้มากกว่าคู่ต่อสู้ และเข้าเป้าชัดเจนกว่าถึงจะชนะ ส่วนกติกามวยไทยจะดูว่าถ้าออกอาวุธได้รุนแรงทรงมวยสวยงามมีความแข็งแกร่งกว่าถึงจะชนะไป และนี่ก็คือ 5 ข้อของการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่แตกต่างไปจากกติกามวยไทย ระวังอย่าเอาไปโม้กันผิดอีกละครับ